สวัสดีค่ะนี่คลิปที่3แล้วนะคะ ก็จะมารีวิวนะคะในการใช้งานแท็บเล็ตนะคะ เอาค่ายน้องเปิ้ลก่อนกับน้องหมี่นะคะสองค่ายนี้นะคะ แต่น้อง Lenovo จะรีวิวแยกเลยเพราะ Lenovo เป็นอะไรที่ M11 นี้เป็นอะไรที่ทูลลา ตั้งแต่ซื้อได้แค่ครั้งเดียววันเดียวทูลลากราบเก็บเลยค่ะ เตรียมส่งออกไปที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ คือบอกตรงๆนะคะในการเป็นผู้ใช้งาน 1. เราเป็นนักศึกษา สมมุติว่าเราเป็นนักศึกษาจำนวน budget เราไม่ได้เยอะนะคะ เราจะใช้ค่ายไหนดีนะคะในเหมาะกับการ 1 ดูหนังฟังเพลง 2 แบบจด short note จดเลคเชอร์ในของอาจารย์นะคะ3เนี่ยคือขอแค่มีอุปกรณ์แค่กดเลคเชอร์กดโน้ตแล้วก็พิมพ์ไฟล์ Word Excel หรือแบบ วาดรูปดูหนังฟังเพลงนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ตอบโจทย์เยอะนะคะ เราก็เลือกหาแท็บเล็ตที่สามารถตอบโจทย์นักศึกษา เพราะเรากำลังเรียนต่อปริญญาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราอยากได้เอกสารแบบนี้ ตอนแรกเนี่ยเราซื้อ iPad Air 4 มาแล้วนะคะ ซึ่ง คือพอพี่เขาอายุมากเนี่ย เราก็ไม่อยากเอาพี่เขาไปไหนนะคะ เราซื้อเขาว่าเราซื้อเต็มหนึ่ง ตอนที่เราซื้อ iPad Air เราซื้อปากกา เราซื้อ Magic Keyboard นะคะ เราทุกอย่างอะเพื่อนๆเราซื้อหมดนะคะ แต่หลังๆมันเริ่มราคาสูงไปนะคะ ถ้าเป็นของออกจากช็อปในราคาสูงมาก แล้วก็คือกะว่าจะเอาน้องเปิ้ลเนี่ยเก็บไว้ที่บ้านนะคะ เป็นปูชนียบุคคลอยู่ที่บ้าน แล้วเราก็จะเอ๊ะเราจะหาแท็บเล็ตอะไรที่แบบตอบโจทย์เราได้มั่งนะ ที่เราสามารถที่จะเลคเชอร์และคล้ายๆการทำงานของ iPad ได้มั่งนะคะ คือเอาราคาที่ไม่เกิน 15,000 ถึง 20,000 เอา 15,000 ขีดสุดๆแล้วนะคะ กับ 20,000 เอาแบบราคาไหนดีนะอะไรเงี้ย แต่เรา เขาว่าจริงๆของ budget เราแค่ไม่เกิน 15,000นะคะ เราก็เอ๊ะจะหาอะไรนี้เที่ยวไปจดข้างนอก แล้วก็แบบพิมพ์งานข้างนอก ถ้าเกิดอาการเสียหายอ่ะเราจะได้ไม่ต้องขิดกับน้องเปิ้ลนะคะ เพราะว่าน้องเปิ้ลเนี่ยคือเราทั้งใส่กระเป๋าโอยเอกสารหนังสือมันพับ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 ถึงเราจะมี cover case ที่ดีแค่ไหนเราก็เป็นห่วงนางนะคะ หลังๆเริ่มเป็นห่วงนาง แต่ว่า cover case ที่เราได้มาเนี่ยของค่าย Apple Sheet แบบดีมาก บอกเลยว่าเราอัดหนังสือทับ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 อ่ะมันปกป้อง Apple ของเราได้ดีมาก iPad ของเราได้ดีมากแบบไม่ขิดเลย Apple เราไม่ขิดเลยยกเว้นเราทำตก นะคะก็มีรอยขีดข่วนบ้างเป็นปกติแต่น้อง Apple เราก็ยังใช้งานได้แบบ นางไม่ขีดอ่ะนางไปได้เรื่อยๆนางได้เรื่อยๆอ่ะบอกเลยว่าค่ายนี้กราบเลยอ่ะแบบได้เรื่อยๆจริงๆแล้วเราก็ไปถอย Xiaomi มานะคะ Xiaomi เราก็ถอย Pad 7นะคะ Xiaomi เราถอย Pad 7 Pad 7ของ Xiaomi นะคะเราก็ถอย Pad 7จากน้องเปิ้ลของเราซึ่งใส่เคสใหม่นะคะเพราะว่าน้องเปิ้ลของเราที่มันจะตายก็คือตัวMagic Keyboard นะคะมันล่อนเพื่อนๆเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้นะเราก็คิดว่าถ้าอนาคตเจอน้ำอะไรเงี้ยมันน่าจะไปทั้งกระบะเราก็เลยคิดว่าเอองั้นเราไปถอยแท็บเล็ตนะคะเราก็เลยถอย Xiaomi มาพอถอย Xiaomi มาเนี่ย Xiaomi เขาก็จะให้ cover case มาแล้วก็ซื้อปากกาจริงๆราคา 14,000 เหลือ 12,000 ลดนะคะเราซื้อที่ช็อปมาเพราะว่าตอนแรกเราถอย Lenovo M11 นะคะซึ่งบอกตรงๆเลยว่า Lenovo ทำเราขิด1โฆษณาเยอะ มากอะอะไรของมันก็ไม่รู้อะแล้วเราปวดหัวกับการใช้งาน Lenovo สุดๆ จนเราโมโหอะแล้วกลับไปที่ร้านเลย ร้านสีเหลืองอะแล้วเราก็แบบโมโหใส่คนขายยับเลยว่าแนะนำอะไรให้เราอะเข้าใจปะ แล้วทั้งที่เราตอบบอกเขาไปแล้วว่าไงนะแล้วก็เลยใช้ Xiaomi เนี่ย หลังจากการใช้งานของ Xiaomi เราบอกเลยว่า ตอบโจทย์ระดับหนึ่งนะคะหลังจากการใช้งาน Xiaomi Pad 7 อะตอบโจทย์ระดับหนึ่งเพราะว่ามันจะมีการกระตุกกระตุกกระตุกบางทีมันจะมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้จุกจิกแต่ว่าก็ยังพอไปได้ภาพสวย Xiaomi ให้มากกว่า Apple ตรงที่ว่าภาพสวยเสียง surround เสียงกันจากสตูดิโอ Dolby Surround สุดๆ Xiaomi เลิศแล้วความไวการไหลลื่นก็ดีแต่บางทีมันจะมีขิดบ้างนะคะก็มีขิดบ้างนะคะแต่ถ้าถามว่า ค่ายผลไม้ยังเป็นระดับหนึ่งในหัวใจเราส่วน Lenovo M11 ไม่รู้ค่ะไม่อยากจะเทียบมันเทียบราคาไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเพื่อนๆบอกว่ามันเทียบราคาไม่ได้อยู่แล้วเธอนี่ iPad Air นะยะบอกถูกค่ะแต่เราต้องการสเปคที่ลดลงมาระดับนักศึกษาก็เลยมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วก็เลยใช้ Xiaomi คือ Xiaomi ในกรณีที่เราไปเลคเชอร์ข้างนอกส่วนปากกาเราต้องซื้อเคส cover ใหม่เนี่ยหมดเลยเพราะถ้าไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันไม่หล่นก็จริงแต่ถ้าหนังสือเบียดอะ หายถูกไหมเราก็เลยเราซื้อ cover case ใน TK มาแล้วน้องต๊อกต๊อกมาแล้วนะเดี๋ยวก็ซื้อ cover case ใส่กระเป๋าแล้วก็ติดสายชาร์จนะ Type C นะแล้วก็ เนี่ยก็ชาร์จไปนะคะบางที Xiaomi บางทีมันก็กระตุกอ่ะเรายอมรับว่ามันดีแต่มันกระตุกนะเราใช้ในกรณีที่ไปจด short note ข้างนอกไปเลคเชอร์ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวคีย์บอร์ดของ Xiaomi เนี่ยเพื่อนๆดู มันแค่นี้ เนี่ย 3-4 แถวแค่เนี้ยนะซึ่งน้องผลไม้อ่ะให้ Magic Keyboard ของเขาค่อนข้างดีกว่า Magic Keyboard ไม่กองแก๊งเพื่อนๆราคาเป็นหมื่นแต่ไม่กองแก๊งไม่กองแก๊งจริงๆน้องปั้นเนี่ยไม่กองแก๊งเลยน้องปั้นนี่แบบ ฉันเสียบไปทุกงาน นะ แต่น้องหมียังมีอาการกองแก๊งบ้างคือมันระยะสั้นคือด้วยความที่เราอายุเยอะแล้วเนี่ยMagic Keyboard อันนี้มันเล็กไปแล้วแต่เขาก็มีที่ตั้งคีย์บอร์ดให้มันอย่างนี้เพื่อนๆมันจะระดับไหนก็ตั้งไปเถอะอันนี้ระดับแบบนี้แต่ต้องว่าระดับนี้มันจะประกอบว่าเคสนี่ ใช่ไหม แล้วก็นี่ปากกาก็มีอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ซื้อน้องหมีนะคะ นี่โอเค ซึ่งถ้าออกจากค่ายโรงงานผลิตของบริษัทนั้นๆน่ะมันจะดีกว่านะแต่เราก็คิดว่าอนาคตมันก็ต้องลอกเหมือนกันนะคะก็เนี่ยค่ะเป็น cover case นะคะเดี๋ยวเราก็ซื้อตัว cover ตัวที่ใส่เคสมือถือนะคะ หน้าจอเพื่อนๆ10 กับ 11 ต่างกันนิดเดียว 10 กับ 11 ต่างกันนิดเดียว iPad Air 10 กว่า Xiaomi 11 นี่นิดเดียว ส่วนกล้องหลังของ Xiaomi จะเป็นแบบนี้Xiaomi Pad 7 เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถามว่ายังไงมันก็ดีกว่า Lenovo M11 อยากจะรีวิวเทียบราคานักศึกษาเลยนะคะ Lenovo ประมาณ 7,999 นะคะ ไม่มีคีย์บอร์ดต้องไปซื้อคีย์บอร์ดแยกนะคะเราก็เลยด้วยความผิดหวังอะซื้อได้วันเดียวผิดหวังสุดๆอะเราต้องถึงขนาดเดินเข้าไปที่ช็อปแล้ว ว่าพนักงานเลยอะเพราะว่าเราตอบโจทย์แล้วว่า เราต้องการซื้องานที่ใช้ครั้งเดียวแต่แบบ เข้าใจไหม มาแนะนำอะไรให้เราก็ไม่รู้จนเราคิดอะลูกค้าโมโหเลยแบบเราก็ถึงขนาดให้ format ใหม่แล้วก็แบบไม่ให้คนอื่นเลยเราไม่ไหว ไม่ตอบโจทย์การเขียนงานของเราอย่างแรง คือเหมือนนักศึกษาเล่นสนุกสนุก ในแท็บเล็ตได้และการ Lenovo เหมาะกับแบบนั้น แต่ไม่เหมาะกับเรานะคะ เสียงเสริงก็เฉยๆนะคะ แต่ว่า Xiaomi เนี่ยภาพชัด Xiaomi Pad 7ภาพชัด แล้วก็คือเขียนงานแต่มีกระตุกมี bug มีอะไรบ้างนะคะ ตามปกติของนางเพราะมันไม่ได้ราคาสูงไป เพราะตอนแรกเราจะซื้อ iPad mini นะคะ17,000กว่านะคะ17,000กว่า แต่ว่ามันก็จะมีอุปกรณ์แยกไง มันก็20,000กว่าจริงๆ ใช่ไหมล่ะ เราจะซื้อ iPad mini iPad ตัวที่แบบ A รุ่น A อะไรเงี้ย เราก็ ยังไม่ได้ราคานักศึกษา เพราะเราต้องการ cover ราคาไม่ให้เกินที่เรากำหนดไว้นะคะ เราก็เลยมีช็อป Xiaomi จบลงที่ Xiaomi ยอมรับว่า Xiaomi ในเรื่องของแบตไม่ดี แบตยังไม่ work น้องสู้น้องเปิ้ลไม่ได้ น้องเปิ้ลดีกว่า แต่ถ้าเกิดเรื่องของเสียงภาพ AI น้องหมีไปเลยค่ะ น้องหมี นะคะ น้องหมี Pad 7นะคะ ก็จะมาเปรียบเทียบให้ฟังแต่ว่าเพื่อนๆบอกจะเปรียบเทียบยังไงเนี่ยมันราคานี้กับมีราคานี้ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบราคามีนะคะ Mi Pad 7กับ Lenovo M11 นะคะ ให้ดูในราคาที่ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ยอมรับว่า Lenovo สู้ไม่ได้หลาย ๆ ทางเลย ซึ่งตอนแรกเราอยากได้ Lenovo เพราะว่าเราใช้โน้ตบุ๊กของ Lenovo มันทนมากเพื่อนเป็นปีแล้วไม่ค่อยเสียอะไรแบบโอ้โหทนมาก Lenovo อะตอนลองโน้ตบุ๊กกับแบบ Dell เลิศแต่พอเป็นแท็บเล็ตนี่ทำไมเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้งง เนาะเรากดโอ้โห แต่เราก็มีแท็บเล็ตของ Acer ด้วยแหละ ไปเหมือนกัน นะคะ ก็ มาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่าง Xiaomi นะคะ ว่ามันเหมาะกับการใช้งานแบบใด แต่ iPad Air 4 กราบ แต่ข้อเสียคือ <laughs> อะไรแพง ต้องไปหาอะไรสำรอง แค่นั้นแหละค่ะเพื่อนๆนะเรามาลองเปรียบเทียบให้ดูกันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเงินมากพอซื้อน้องเปิ้ลเถอะค่ะ แนะนำน้องเปิ้ลเลยนะคะ น้องเปิ้ลอายุการใช้งานนานๆน้องเปิ้ลดีกว่าแน่นอน น้องเปิ้ลดีกว่าเยอะๆเลยนะคะ อายุการใช้งานหรือความคงทนหรืออะไรเนี่ยเรายกให้น้องเปิ้ลทั้งแบตทั้งอะไรเนี่ยน้องเปิ้ลเลิศกว่า แต่ถ้าเกิดเอาพอฉาบฉวยสนุกสนานเรียน3 ปีอะไรอย่างเงี้ย4 ปี แล้วก็ภาพลื่นไหลเสียง surround น้องหมี Pad 7ตอนที่เราใช้อยู่นะคะ นี่คือการรีวิวจากใจจริงเลยค่ะ ส่วนแบรนด์อื่นๆเราไม่นับนะคะเนี่ยเพราะว่าน้องเปิ้ลราคาสูงก็โอเคแล้วนะคะเพื่อนๆน้องเปิ้ลสนุก แต่ว่าน้องหมีก็ เสียดาย <laughs> โอเคบ๊ายบายไปก่อนนะคะรีวิวที่จริงใจค่ะ